มาลองชิมข้าวต้มคุณยายเพิ่นเราบอกว่าแซ่บแซ่บเพิ่นว่านี่เนี่ยคุณยายเพิ่นขายนี่ยายอยู่บ้านไหนล่ะยาย
ยายอยู่บ้านนี่เอง
บ้านนี่นั่นคือบ้านหยัง
บ้านหนองผือ
บ้านหนองผือตำบลเสียว
จ้า
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษอ่าเดี๋ยวสิลองซิมึงยายเพิ่นบอกว่าแซ่บขนาดเลยขายจังไดล่ะยาย มัดละจักบาท
สิบบาทค่ะขายถูกๆค่ะ
โอ้ สิบบาทสามอันเลยเนาะโอ้ยเดี๋ยวเด้อจับมือถืออันหนึงเอ้ยจับไม้เซลฟี่มันก็สิสั้นๆเลยนะพี่น้องเพราะว่า ปอกตัวนี้อยู่ครับพี่น้องครับ อ่า เดี๋ยวผมใส่มือหนึ่งปอกอยู่มันก็สิสั้นๆมือถือกันสั้นก็จะว่ากันเด้อพี่น้อง ฮะนี่ครับ นี่อุดหนุนชาวบ้านเพิ่น เออแซ่บตัวละยาย แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ถูกนะครับสามอันสิบบาท อืม อุดหนุนขนมแบบ บ้านๆนะครับขนมชาวบ้าน
นี่เลยมาทั้งที่
อืม
เอาสองอัน มาทั้งที่หยิบใส่
อืม อืม รสชาติดีครับพี่น้องครับ แซ่บๆความหวานนี่ก็หวานพอดีนะครับพี่น้องบ่ได้หวานแห้ง อืม มาเบิ่งเพิ่นลงปลาครับพี่น้องครับมื้อนี้ อืมเดี๋ยวแสพี่น้องเบิ่ง อืมข้างหลัง อืม เพิ่นเตรียมความพร้อมแล้ว เอาเลยกินก่อน อืม
ตีโคกนี่แหละนี่ เห็นว่าโคกตำ
อืม แซ่บอยู่ครับพี่น้องครับ อืม
ตำสมหุ่ง
อืม
ตีแบงแบง ไม่ได้ตีละข้างเด้อ
อืมเอาละครับพี่น้องครับ
นี่บ่
ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ